เห็นแล้วครับขึ้นแล้วครับตัวนึงครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เจอแล้วครับฝั่งนู้นครับ ไซส์กำลังสวยนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้ครับ มือผมไม่นิ่งนะผมหาไม้มา พาดก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับผม ครับผมก็ได้ยิงมาแล้วครับผมยิงมาจากต้นนู้นครับ ยิงปลาช่อนครับผม ก็ได้ตัวเดียวเนี่ยครับวันนี้ครับ ผมจะพามาดูนะครับ พามาเก็บ นี่ครับ นัดเดียวอยู่แล้วครับไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับนี่ครับ นอนครับ นัดเดียวเรียบร้อยเลยนะครับ ในกล้องอาจจะเล็กนะครับแต่ว่าจริงๆนี่ใหญ่นะครับนี่ครับโอ้ยนี่ครับ นี่ครับ ปลาช่อนนะครับ ไซส์กำลังสวยนะครับไซส์นี้เยอะมากนะครับ แต่ผมหาต้นไม้ขึ้นไม่ได้ นี่ครับ ผมยิงมาจากต้นนู้นครับ นะครับใต้กอไผ่นะครับยิงมานี่นะครับ นี่ครับตัดแผล เข้าหัวเลยนะครับ ทะลุออกมานี่นะครับ นี่ครับ ไซส์กำลังสวยนะครับ ไซส์นี้ครับ ยิงมาจากต้นนู้นเลยครับ ขึ้นเยอะครับแต่ว่ามัน วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ครับวันนี้ผมว่าไม่ค่อยแดดเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูต่อครับว่า จะมีผลงานอีกไหมนะครับ นี่ครับผมยิงไปอีกตัวนะครับแต่ว่ารีบนะครับไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผม จะพาไปเก็บเลยนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าขึ้นเยอะมากครับ ขึ้นห้าหกตัวเลยครับ น้ำก็ไม่ลึกนะครับ มันขึ้นข้างฝั่งนะครับ ไม้นี้เด็ดเลยครับ นี่ครับนัดเดียวจอดเลยนะครับ อุ้ยเหมือนจะยังไม่ตายนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับนี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่ เอ้า จริงครับพี่น้องครับ ยิงไม่โดนครับแต่ว่าน็อกครับโอ้โห ยิงไม่โดนครับแต่ว่าปลาตายนะครับ น่าจะเป็นความเร็วของลูกกระสุนครับ ดูครับ ไม่โดนเลยครับ ไม่มีสภาพ การถูกยิงครับ แต่เหมือนจะน็อกนะครับผม ดูครับ ไม่โดนนะครับโอ้โห เป็นจริงครับผม ลูกมันน่าจะแรงเกินครับ นี่ครับ สองแต้มแล้วนะครับ นี่นี่หมายของเราครับ เดี๋ยวผมจะนั่งต่ออีกสักพักนะครับ นี่ครับ ใต้ต้นไม้แถวนี้ครับ โอ้โห เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหมครับ เมื่อกี้เจอตัวใหญ่เลยนะครับ มันขึ้นอยู่ฝั่งนู้นครับตัวใหญ่ นี่ครับแถบนี้มีหมดแล้วแต่ว่ามัน หาต้นไม้จะนั่งไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งอยู่นี่ครับริมริม นี่ครับ ผมได้สามตัวก็จะกลับแล้วนะครับ ครับฝั่งนู้นก็ขึ้นนะครับนี่ครับนี่ครับ แต่ว่าตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมรอตรงนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับผม ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าไซส์ก็พอได้ครับเดี๋ยวผมจะยิงเลยครับ ไม่รู้ว่าโดนไม่โดนครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะโดนไม่โดนนะครับ ปลาช่อนเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมวางไว้ก่อนนะครับ นี่ครับฟื้นแล้วครับตัวนี้ครับ ยิงไม่โดนแต่ว่าตายนะครับน็อกครับนี่ครับ ผมไปดูตัวนี้ก่อนนะครับ น้ำไม่ค่อยลึกนะครับผม เฮ้ย ฝั่งนู้นเหมือนปลานอกครับเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนมันจะวิ่งไปฝั่งนู้นนะครับ ไม่เจอครับ ตัวมันก็ใหญ่มากครับ น่าจะไม่โดนครับผมตัวมันเล็กเนาะ ไอตัวนี้ฟื้นเลยนะครับ เนี่ยวันนี้สองแต้มนะครับ ตัวนี้ยิงไม่โดนครับแต่ว่าตายนะครับ เนี่ยสลบนะครับ ตัวหนึ่งโดนเข้าเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับทะลุมานี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาออกหมายใหม่นะครับ หาที่ขึ้นยิงดีครับปลาเยอะนะครับ ครับเจอกบนะครับ นะครับ กบยงหน้าครับ เรียบร้อยครับ ฟูเลยนะครับ กบลอยเลยนะครับ